สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตผักสวนครัวกันหน่อยครับ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วครับ ที่เห็นเนี่ยครับ งามแล้วครับ งามครับ ดูรอบๆเลยครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ปลูกก่อนยิ่งงามครับ งามกว่าด้วยซ้ำไป นี่ครับ วันนี้มาอัปเดตให้ชมครับ ยามเย็นๆวันนี้มารดน้ำครับ รดเสร็จแล้วครับรดเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปชมกันครับ Esan Thailand สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตสวนผักสักหน่อยครับ ผ่านไปก็ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วครับ เนี่ยครับ ดูมุมนี้ก่อนครับ มุมนี้เป็นถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวนี่ยาวจริงๆ ยาวมากแล้วคอยดูผลเขาต่อไปครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเลื้อยแล้วครับเนี่ย มีเพลี้ยขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่ครับ ผมเอาส้มควันไม้ผสมกับยาสูบนะเอาซื้อยาสูบมาแช่นะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาผสมกัน ฉีดไปเมื่อกี้นี่เองครับ เดี๋ยวคอยดูมาดูอีกทีว่า มันจะตายไหมเอ๊ะรู้สึกเห็นเขาดิ้นอยู่นะครับ กล้องอยู่ตรงไหนเอ่ยกล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ครับใกล้ๆก็ไม่ได้ เห็นมันดิ้นอยู่ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็แปลงสลัดครับ ก็เริ่มติดแล้วครับ ติดแล้ว เริ่มขึ้นงามนะครับ แถวจะไม่ตรงเท่าไหร่กับเลี้ยว ฝั่งนู้นที่เห็นแดงๆคือผสมกันจาก oak green oak กับ red oak ครับ ฝั่งนู้นผสมกัน พอดีมันหมดก็ฝั่งนี้ก็เลยได้แต่ green oak อย่างเดียวแถวนี้เป็นพริกใหญ่ครับ พริกใหญ่เขาบอกปลูกครั้งเดียวกินได้ทั้งปี แถวนี้ครับกำลังขึ้นงามครับ มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ กวางตุ้งครับโอ้สมบูรณ์ งงเหมือนกันครับฝั่งนี้กับฝั่งนู้นคนละเรื่องเลยครับแสดงว่าอยู่ที่ดินจริงๆครับ ฝั่งนี้ขึ้นกอใหญ่เลย ฝั่งนู้นยังต้วมเตี้ยมเล็กๆอยู่เลยเห็นไหมครับ แถวแรกๆเหมือนกับอันนี้ครับที่เห็น ตรงนี้ปกติผมจะปลูก มะเขือครับ1 2 3แถว เห็นตรงกลางมันว่างเห็นมีแถวว่างผมก็เลยเอาผัก กวางตุ้งมาลงมาแซมครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะโอ้โหโตสมบูรณ์มากเลยครับ ใหญ่จริงๆ แล้วก็มะเขือก็ติดหมดแล้วครับ นี่ครับมะเขือเปราะเป็นมะเขือเปราะก็ติดหมดแล้วไปได้สวยครับ ต้นนี้สมบูรณ์กว่าเขาเลยใหญ่กว่าเขาเลยครับ <laughs> ครับมาฝั่งนี้มั่งครับ เนี่ยมาฝั่งนี้ก็เป็นผักชี ผักชีแล้วก็ กระเทียมหอมครับนี่หอม ต้นหอมผมนี่สมบูรณ์มากครับ กอใหญ่ สูงถึงเข่าผมแล้วครับ ดูครับดูกอครับโอ้โหมันใหญ่จริงๆครับ แต่กอใหญ่มาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16มันแตกกอ16 16ต้นเลยครับ สมบูรณ์ครับยอมรับสมบูรณ์มากแล้วก็ไม่ล้มด้วยครับไม่ล้ม ก็บอกว่าหอมเนี่ยปลูกให้สวยได้แต่อย่าให้ล้ม ถ้าล้มจะไม่เป็นหัวครับอันนี้เป็นหอมหัวครับไม่ใช่หอมแบ่งนะครับ เนี่ยครับอย่าให้มันล้มแค่นั้นเอง ก็สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ดี กระเทียมนี่ครับกระเทียม ปลูกแปลงยาวเลยครับกระเทียมมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งครับ ผักบุ้งครับ นี่ครับ มาแถวนี้ก็เสริมผักบุ้งเสริมครับ แถวกลางสองแถวนี้ก็เป็นสลัดเหมือนกันครับ green cos red cos ครับแถวยาว สองฝั่งเลยครับ อันนี้ผมเปิดน้ำใส่เยอะทิ้งไว้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมจะ ไม่ได้มา3 วันผมก็เลยเปิดน้ำทิ้งไว้เลยลงในร่องครับมันมีร่องตรงช่วงกลาง เปิดทิ้งไว้เพราะว่า ผมไม่อยู่ ไม่ได้มารดแน่นอนอ่ะ2 วันเพราะว่า พรุ่งนี้ปกติจะรดวันเว้นวันพรุ่งนี้ไม่ได้มาเมื่อรืน วันมะรืนวันที่8ผมมีโปรแกรม ลงดำนาข้าวญี่ปุ่นครับ วันที่8ตรงกับวันเด็กพอดีครับ ก็เลย รดให้ชุ่มเลยนี่ครับฝั่งนี้ก็ งามครับฝั่งนี้รุ่นพี่ครับ กระเทียม รุ่นพี่ฝั่งนี้ ก็ ผักบุ้งครับเยอะเลยครับเนี่ยยาว ฝั่งนี้รุ่นนี้ก็จะได้ ออกก่อนจะได้ ผลก่อนครับ เนี่ยครับผักชีฝั่งนี้ก็ โตกินเต็มที่ได้กินแล้วครับ ฝั่งนี้เป็นพริกครับ โอ้ ออกดอกเต็มเลยครับ ติดลูกแล้ว ออกดอกติดลูกแล้วด้วยครับนี่ครับ ครับ ออกดอกเต็มเลยครับ ดกมาก ดกดีมากเลย นี่ครับ ตรงข้ามกับฝั่งนี้ <laughs> ล้อมแหลมหน่อยครับ <laughs> เนี่ยผักชีฝั่งนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้รุ่นหลังครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ ยกสูงๆหน่อยดูเหมือนมืด แต่ลงข้างล่างนี่สว่างเนี่ยครับ โอเคครับ วันนี้มาอัปเดตผักสวนครัว มาให้ชม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ